เบิ่งจ้า ผักกุยช่ายหรือว่าผักแป้นบ้านเฮานี่ล่ะ เบิดฤดูหนาวแล้ว เกิดขึ้นมาคักมาแหน่ เก็บกินจั่งใดก็บ่ทันจ้า ปลูกเที่ยเดียวได้เก็บกินตลอด เดี๋ยวมื้อนี้สิพาไปตัด แล้วไปเฮ็ด อั่น ส้มผักแป้นบ้านเฮา เบิ่งจ้า มีแต่ต้นอ่อนอ่อนเป็นตาสะออนคือหยังนี่